สวัสดีค่ะสวัสดีน้องปองไปวุ้นหนังสดหนวดกับบริโกนว้าย ถ้าขี้พี่น้องค่ะวันนี้นะคะดิฉันมาเที่ยวนะคะทุกคนค่ะพัทยาระยองนะคะ กับจะมาเที่ยวแบบว่าเซอร์วิสไปเรื่อยเดี๋ยวขออนุญาตทาครีมกันไปนึง เดี๋ยวมือนี้เพื่อได้เห็นที่ตามเฟซคอยเด้อ วันนี้นะครับวิดวิเรียงพี่น้องค่ะกับชะนี เข่าพี่น้องเออขออนุญาตแป๊บนึงเด้อใส่แบบว่าที่คาดผมก่อน เนี่ย นะคะ ใส่แล้วคาดผมฉันเอ้า ฉันทาจะกูได้ไปแล้ว เมื่อนี้ไม่ได้ขับรถมากพี่น้องจ๋าเพราะว่า อ่าแวะเที่ยวน้ำแล้วก็ยังขับรถบ่ไหวซื้อเพื่อได้ไปเที่ยวไปดื่มดิ่งเนาะเขาก็เลยนั่งรถ นครชัยแอร์มามาที่นี่ มานอนกรุงเทพมาหาพี่สาวพี่น้องคะมาหาพี่อ้อม คือโอกาสว่ามาเที่ยวอันนี้ ที่ทาคอนะพอได้ข้อดำข้อเหลเลือด คอยถ้าเร็วๆหรอเนี่ยมันก็ดีขึ้นเด้อ นะฮะมาหาพี่สาวแวะกินข้าวกินอะไรนั่นนี่นู่น อันนอนค้างคืนนะพี่น้องบัดนี้ ตื่นมาคอยเดินทางมาพัทยา เดิน ฮะ หมุนซ้ายมืออย่างเดียวนะอย่าหมุนขวานะถ้าหมุนหมุนขวาตายเลย อยู่คอนโดอันไม่ใช่จ่อยพี่น้องจ๋าเขาจะไว้ฟังบอกที่เรื่องอันเขาบอกเรื่องน้ำห่อนก่อน เพื่อนอันให้สร้างมั่น เบิ่งน้ำเบิ่งไฟเพื่อนนี่แหละเพื่อนเซาเพื่อนซื้อไว้เพื่อนบัดนี้มันว่ามีคนอยู่เพื่อนก็เลยให้สร้างมาเฮ็ดไปหมุนน้ำหมุนจะได้บุ ข่อยก็เอาหัวจุ่มเกียบเป็นหัวข่อยลอก ข่อยก็กูหมุนห้องก็บ่ได้เคยมีแบบว่า ขนาดอุ่นเขาก็ต้องแย่งนะมันบ่ได้อยู่กับเคียงมันมาเลยสินะข่อยก็เกียบตายนะมันดาดหัวข่อยข่อยก็ห้องเลย เฮ็ดหมุนกูหมุนอยู่หั่นก็สิอาบน้ำชั่วโมงครึ่ง อืมเก็บตาย <laughs> นะคะวันนี้เราก็อยู่พัทยาพี่น้องจะนั่งรถมากไปที่นี่เบาเรื่องสนี่เถ่า <laughs> อันตั๋วพี่น้องคะได้ตั๋วมามันก็เป็นหมายเลขมันเหมือนเครื่องบินน่ะนะพี่น้องมันจะเป็นแบบเลขนับข้างบนบางทีนี่เพิ่นก็สิไปนับข้างล่างเพิ่นก็สิไปนับข้างล่างว่ามันสิเขียนอยู่บอนะแต่ว่าเขานับข้างบนเพราะ บางทีเขาบอกว่ามันเลขที่ข่อยคือมีคนนั่งข่อยว่า เลขที่ข่อยคือมีคนนั่งไปนั่งกับเสยนั่งกับเฉิดนั่งกับเฉิดที่แถวนั่งกับเฉิดเฉิด บางทีข่อยอะไรไปถามมัน คนที่อยู่บนรถนั่นแหละคืออ่าเขาเรียก กัปตันบอกผู้ขับรถผู้ขับหยังเซานะข่อยก็บ่ฮู้จัก ข่อยก็เลยถามเพิ่นว่าแม่นบ่ข่อยบ่นี่ข่อยว่าแม่น แย่แต่พอเถียงแล้วก็เถียงขาดใจพี่ปิดแล้วก็เถียงขาดใจมันไม่ใช่ก็เล่นอยู่ตรงนี้นี่นี่นั่นนั่น เพื่อนกันเขาจะก็ว่าไม่ใช่ครับเขานับจากข้างบนครับกระแทนที่จะว่าอุ้ยขอโทษนะคะไม่รู้สิกระแทนที่จะว่านะด้วยความแก่ด้วยต่อให้แก่ให้เด็กสิพี่น้องถ้าจะของผิดจะของก็ขอโทษนะ มาที่นี่ อัน ข่อยก็จนได้ถามมันลูกลูกเขาเรียกอะไรคนบนลูกเขาบอกยังก็ว่าผู้โดยสาร น้ำกันอยู่เทิงอัน รถ ทัวร์ มาพัทยาแล้วก็ว่าแมนแล้วเป็นแล้วไม่ใช่คนไทยนะแล้วเป็นแล้วเป็นคนฝรั่งก็เป็นเอียงจังย่างอะล่ะแล้วคนจีนคนแล้วกันแล้วก็ว่าว่า ถามแล้วก็ถามข่อยก็ถามเล่าสึกก็เออเออเนาะ แล้วก็ว่าบอลข่อยแล้วก็ว่ามันเป็นที่ของหนูอีพวกที่เขาอีเพิ่งกันนะ นั่นก็เสยตัวนั่นก็เฉิดบางที คนอันขับรถกันมาบอกนะว่าบ่แม่นอะไรเป็นที่ของเธอเพราะว่าที่มันเบาะมันจะเต็มทุกที่เพราะเขาเป็นการจองนับจากตั๋วเนาะหล่อนก็ไม่ดูสินะเลยกับมาวิ่งนั่นนี่นู่นปั๊บแบบนี้ หล่อนก็ยกมันก็นั่งกระเทียนนั่งกระจมอีกแต่ว่านั่งนั่งนั่งข้างหน้าหนูนะแต่หนูนั่งข้างหลังพี่เพิ่งก็นั่งข้างหลังหล่อน ผ้าม่านเนาะมันก็จะเป็นผ้าม่านแบบ ที่เป็นแบบมีแนวมัดจังสินะแนวมัดจังสิว่าที่นั่งกันนั่งข้างหน้าปุ๊บนั่งแกะออกนั่งวิ่งสิเลย ถือคิ้วไข่ตับเลยที่พี่ไข่แตก ข่อยกำลังสิ ข่อยก็เย้าข่อยว่าเขาเก็บเขาข่อยแน่มึงคนหลายๆดิซื้อคนสิบอก ก็สิหยุมหัวอีเถ่านั่นเส้น บออันนั้นอยู่ข่อยโอ๊ตเอาคนหลายซื้อคนหลายทำอยู่ทั้งไตเดี๋ยวเขาสิเก็บศพมันเลยเขาสิบอก เขาสิด่าค่ะเขาสุดเพิ่งผมจะว่า มันจะเสื่อมเสียหน้าตาประเทศว่าผู้โดยสารแบบต่างชาติต่างอะไรเยอะสินะพี่น้องคนไทยน้ำอยากอายยันเขาหุ่นจักว่าเออเป็นคนไทยเป็นกระเทยสิเขาสิว่าเขาเป็นกระเทยคอยแหง เป็นผู้เรียบร้อย อืมเก็บคอยหยุมรอนคอยกับคอยหัวแหงหัวกระแซมงอกอะไรกับว่ามันสี่สิบห้าสิบนี่แหละนั่งแต่ว่าผิดก็บ่ได้ว่าแบบไม่ได้ว่าเลยนะถ้าจะแบบว่านั่งผิดเบิร์ดตั้งผิดนะยังเขาก็บ่ได้ว่าแต่ว่าอุ้ยขอโทษนะคะนั่นอัน แม่ขอโทษเด้อนั่งผิดนะก็ว่าไปเขาก็บ่ได้ว่าเราเราเขาก็บ่เป็นคนถือซ่าเนาะเออแต่อีเป็ดน่ะมันพัน เฉิดแกล้งประมาณเสตาข่อยข่อยกำลังสีกำ เรียกฝรั่งนะเขามานั่งบอพอดีนั่งนั่งบอนั่งหนาข่อยเนาะข่อยนั่งชิดกระจกนั่งกันนั่งข้างหน้าข่อยคือข่อยเศร้าใส่แล้วเทื่อนึงข่อยง่วง อยากอายคนซื้อประทัน ถ้ามัน ชาวต่างชาติบ่เยอะเขาสิมันสิเสื่อมเสียภาพลักษณ์ประเทศไทยเฮาเฮาจะว่าคนไทยเมืองยิ้มเฮาก็ต้องยิ้มเออเขาก็ใจเย็นเนาะบ่ซั่น เกียบได้ไปฝืนโรงพยาบาลอีแก่นั่นน่ะ โอ้โหข่อยว่ามันคือฤทธิ์เยอะแท้ จะได้ว่าเฉิดเฉิดบาวาจะไปวี่ผ้ามันติ้วสิในตาเขานะ อยากพบแพทย์บ่โมโมจักบ่นี่เขาว่า จะกินยากระไซเซนบ่ แม่ลงนี่ได้หนิ พบแพทย์นะคะ อืม ข่อยก็เลยอ๋อไม่เป็นไรหรอกข่อยก็เลยไปไปผ่านไปแล้วข่อยก็อดเอาอยู่มันลงก่อนทำไปลงพัทยานั่นก่อนข่อยสิตีนยันไม่ใช่ห้องน้ำมันอยู่ <laughs> ข่อยก็โมโหเนาะอืมวันนี้เราก็แต่งตัวเรียบร้อยนะคะอุ้ยหัวเขาคือ แต่งตัวเรียบร้อยนะคะ อยู่ อันนี้พี่น้องค่ะก็จะเป็นผู้บ่าวอาบน้ำผู้บ่าวฟังนี่ก็จะเป็นผู้ชายพี่น้องค่ะอาบน้ำอยู่เป็นสระว่ายน้ำอยู่ข้างล่างเนาะเออแต่จะเป็นผู้บ่าวอินตาลเดียพี่น้องค่ะก็สิบ่แม่นเป็กเฮาปานใดนะคะเฮาก็สิบ่เป็นหยังเชิดเชิดแต่ว่า อืมเขาก็สิแบบว่า แอบจับซ่อมอ่าวจังสิพี่น้องเขาก็เชิดไปเพราะไม่ไม่เป๊กอืม อยู่สวยๆพี่น้องค่ะวันนี้แล้วก็มาเป็นแบบว่าผู้ดีผู้ดี เออก็จะไปหา เที่ยวกันอาบน้ำอาบในสักก่อนเพราะก็นั่งรถมาหอดเขาเมื่อยอุ่ยปุยนะคะเขาก็จะไปหาเบอร์อีกคอนโดหนึ่งคอนโดดามนะคะก็จะแบบฝรั่งอะไรก็สิเออไข่เน่แต่เป็นอิตาเลียกับบ่ไหวปันได นะคะบอแบบไม่ใช่ปีกนะคะ อืม เขากับแบบว่ามาจอบซ่อมดูดูซื่อๆนั่นแหละชง นี่ได้ไปเที่ยวใส่ไม่ได้จัดอัปเดตอากาศนะคะพี่น้องคะหนึ่ง มึงสูตรข่อยบู๊ยมันคือกะหรี่เก่าแท้ ขออยากก็แล้วกันนะคะพี่น้องมาระบายความโมโหเดสเตอร์เดี๋ยวขออนุญาต อ่าเจอกันไหมในคลิปหน้ากันแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะมารีวิวนะคะกระเทยเถ่าเลิกกันกับผัวนะคะมีแต่คนถามข่อยเต็มฟีดนึงแล้วข่อยจะจัดการให้เด้อขออนุญาตกันแล้วกันค่ะอุ้ยหนวดกับบริโกน